สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันกับดิฉันหทัยการนาดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูในประเด็นหัวข้อที่น่าสนใจค่ะสำหรับผู้จ้างงานนะคะ แล้วก็แรงงานทุกท่านเลยนะคะ กับหัวข้อประเด็นที่ว่ารู้สิทธิ์รู้ทันประกันสังคม คุ้มครองแรงงานสร้างหลักประกันชีวิตนะคะสำหรับใครที่ทำงานนะคะ แล้วก็ที่ใช้สิทธิประกันสังคมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือว่านายจ้างต้องดูเทปนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ผู้ร่วมของเราทั้งสองท่านนะคะ ได้รับเกียรตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี คุณสุมาลีกอแก้วเกษรานะคะ รวมถึงอีกหนึ่งท่านคุณกมลวรรณหานกร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ จากประกันสังคมจันทบุรีนะคะ จะมาพูดคุยกับเราในประเด็นที่ทุกๆท่านจะต้องติดตามค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ เข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับสิทธิประกันสังคมในแต่ละรูปแบบนะคะ แล้วก็สิทธิที่เราพึงมีพึงได้นะคะ แล้วก็ สิทธิพิเศษต่างๆนะคะ ซึ่งมั่นใจว่าหลายคนใช้สิทธิประกันสังคมกันในหลากหลายรูปแบบมาตรานะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนว่าในเรื่องของคำว่าประกันสังคมค่ะ ภาพรวมของเราจริง ๆ แล้วเนี่ยประกันสังคมคืออะไรแล้วสิทธิ์ของแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรียนเชิญท่านหัวหน้าก่อนค่ะ
ค่ะ สิทธิเรื่องประกันสังคมนะคะก็คือหมายถึงกรณีที่เป็นการสร้างหลักประกันให้กับกลุ่มสมาชิกที่มีรายได้นะคะเข้ากองทุนประกันสังคมและกองทุนทดแทนซึ่งการส่งเงินสมทบนั้นน่ะไม่ได้เพียงหักแต่ตัวลูกจ้างหักส่วนของนายจ้างด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
กองทุนประกันสังคมลูกจ้างเราจะเรียกว่าผู้ประกันตน
ค่ะ
ส่วนกองทุนทดแทนนั้นเราจะเรียกตัวลูกจ้างว่าลูกจ้าง
อ๋อ เรียกไม่เหมือนกัน
ซึ่งใช่ซึ่งต่างกันตรงที่ว่าผู้ประกันตนกองทุนประกันสังคมนั้นคือจะคุ้มครองตั้งแต่ลูกจ้างอายุ15ที่เข้าทำงานนะคะจนไม่เกิน60ปี
ค่ะ ค่ะ
ณวันที่เข้าทำงาน
ค่ะ
นะคะเราเรียกว่าผู้ประกันตนแต่ของกองทุนทดแทนนั้นการส่งเงินสมทบนายจ้างเป็นคนจ่ายฝ่ายเดียว
อื
นะคะแต่
ม
รับการคุ้มครองเนี่ยเราจะไม่ได้กำหนดอายุก็คือพออายุเกิน60ถึงแม้จะเป็นลูกจ้างอยู่ก็ยังคุ้มครองอยู่
อ๋อแล้วสิทธิ์ของการ
ค่ะอันนี้เนื่องจากการทำงาน
คุ้มครองในทั้งสองแบบมีความแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันค่ะการส่งเงินสมทบเนี่ยนายจ้างเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียน2กองทุนตั้งแต่ มีลูกจ้าง1คนขึ้นไป นะคะแต่ต้องดูว่าลูกจ้างคนนั้นณวันที่เข้าทำงานอายุเกิน60ไหม
อืมค่ะ
นะคะถ้าขึ้นเกิน60แล้วเราจะคุ้มครองกองทุนแทนอย่างเดียว นะคะแต่ถ้าไม่เกินขึ้นทั้ง2กองทุนต้องดูขึ้นกับประเภทกิจการด้วยนะคะทีนี้พวกประกันตนเนี่ยที่บอกไปว่าอายุไม่ต่ำกว่า15ไม่เกิน60ปี
ค่ะ ค่ะ
สิทธิประโยชน์เนี่ยจะคุ้มครองไม่ใช่เนื่องจากการทำงานเจ็บป่วยทุพพลภาพตายที่ไม่ใช่เนื่องจากการทำงานนะคะแล้วก็มีคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรและว่างงานด้วยทั้งหมด
ค่ะ
7กรณีค่ะ
ค่ะพูดถึง7กรณีนี่คือเป็นประเภทในเรื่องของการคุ้มครอง
กองทุนประกันสังคม
กองทุนประกันสังคมนะคะ7กรณีมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของสิทธิประโยชน์7กรณีจากกองทุนประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีกรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร
ค่ะ
กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย กรณีสงเคราะห์บุตรกรณีชราภาพแล้วก็กรณีว่างงานค่ะ
อืม ซึ่ง7กรณีนี้เมื่อกี้ท่านประกันสังคมบอกว่ามีการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขใช่ไหมคะ
เฉลี่ยสุข ใช่
ไม่ครบ7กรณีเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงไม่ครบแล้วมีกี่กรณีที่เข้าในเรื่องของโครงการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขค่ะ
เฉลี่ยทุก
ความเป็นมายังไงบ้าง
เฉลี่ยสุขเนี่ยจะเป็นพวกเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายแล้วก็ว่างงานนะคะก็คือเมื่อจ่ายเงินเข้ากองทุนแล้วเนี่ยให้เคลมสิทธิ์ในสิทธิที่ตัวเองมีอยู่แต่ถ้าไม่ได้เคลมสิทธิ์ตรงนี้จะไม่ได้เงินคืนกลับในส่วนเงินสมทบที่นำส่งส่วนนี้ แต่ส่วนที่ไม่ได้เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขก็คือเงินชราภาพที่เราจะมีเงินเข้ากองทุนแล้วจะได้ตอนเมื่ออายุครบ55 ปีบริบูรณ์เรียกว่าเงินชราภาพอันนี้จะได้มีส่วนนี้เก็บอยู่ของตัวเองพร้อมดอกผลประกันสังคมค่ะ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า ไม่ได้เข้าในเข้าข่ายเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแต่เป็นอีก5กรณีที่เหลืออ่ะ4ใช่ไหมคะ
เจ็บคลอดทุกตายส่งข้อ
2กรณีที่เหลือ2กรณีที่เหลือก็จะเป็นเงินทดแทนต่างหาก
สองกรณี ที่เป็นกรณีที่เหลือก็คือกรณีชราภาพที่เป็นเงินสะสมเก็บอยู่
อืม ซึ่งเป็นของเราเอง
ทั้งหมด6กรณีที่เป็นเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
อ๋อ6กรณีโอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคือในส่วนของคำว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอะค่ะในกลุ่มสมาชิกของเราอะเนาะบางท่านอาจจะได้ใช้กรณีเจ็บป่วยจะเจ็บป่วยแค่อาจจะบางคนจะเป็นแค่ไข้หวัดแต่บางคนอาจจะเป็นถึงขั้นเป็นโรคไตเป็นโรค
อืม
อืม
เอดส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือบางคนก็จะไม่ได้เป็นโรคหนักบางคนก็จะเป็นแค่โรคเล็กๆเจ็บป่วยเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หรือบางคนนะคะอาจจะใช้สิทธิ์กรณีคลอดบุตรแต่ผู้ประกันตนบางคนเป็นโสดก็จะไม่ได้ใช้กรณีนี้เลยเราถึงเรียกว่าการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอะค่ะ
อืม
ในกรณีคลอดบุตรถ้าผู้ประกันตนเป็นผู้ชายแต่ภรรยาคลอดบุตรใช้ได้ด้วยไหม
ค่ะ
อ่า
คะ
ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ ถ้าผู้ประกันตนนะผู้ชาย จะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นต่างด้าวเมื่อมีการส่งเงินเข้าสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมค่ะก็สามารถใช้สิทธิ์กรณีค่าคลอดได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเป็นคลอดบุตรเนี่ยค่ะผู้ชายเบิกนะคะผู้ชายยื่นขอใช้สิทธิ์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
เพียงอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยเปิดเผยอะค่ะ
เปิดเผย
อ่ะ
ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้
ค่ะแล้วแบบนี้เรายื่นหลักฐานหรือว่าสิ่งที่ทางประกันสังคมจะดูมีไหมคะสำหรับอย่างกรณีแบบนี้
ค่ะ ก็เป็นกรณีสุดก็กรณีคลอดก็จะเป็นสูติบัตรค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายอยู่กินด้วยกันเปิดเผยจะต้องมีหนังสือรับรองว่าอยู่กินด้วยกันเปิดเผยฉันสามีภรรยา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเบิกได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าณขณะนั้นจะต้องไม่มีคู่สมรสที่จดทะเบียนกัน
ซ้อน
ใช่
ใช่
อืม
ถ้ามีโมฆะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหนังสือที่บอกว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแบบเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
ดาวน์โหลดที่เว็บไซต์สำนักงานได้ค่ะ
ประชาชน เว็บไซต์สำนักงาน
เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม
อ๋อ
ดาวน์โหลดได้หรือไปเอาที่หน้าสำนักงานก็ได้
ค่ะซึ่งต้องมีเอกสารตัวนี้จากสำนักงานเนี่ยแหละนะคะไม่ใช่ว่าไปขอใครเขียนเซ็นอะไร
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ
ใช่
ก็คือมีหนังสือให้นะคุณผู้ชมก็คือสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเขียนข้อมูลรายละเอียดต่างๆแล้วก็แนบไปอันนี้คือใช้ได้อ่ะคราวนี้ค่ะ
อ่า
มาดูเรื่องสิทธิประโยชน์หลักนะคะในสิ่งที่ผู้ประกันตนจะได้รับจากประกันสังคมเมื่อกี้บอกว่ามีแต่ละย่านเลยเจ็บป่วยคลอดบุตรเมื่อกี้คุยคลอดบุตรไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ว่างงานนะคะเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะแต่ละประเภทค่ะเวลาไปยื่นขอสิทธิ์นะคะสามารถไปทำยังไงได้บ้างในแต่ละกรณีสามารถอธิบายได้ท่านไหนก่อนดีคะ
สามารถยื่นผ่านในเว็บไซต์ของประกันสังคมได้ นะคะในนั้นมันจะมีให้ยื่นคำว่า e-self service นะคะ
ค่ะ
ยื่นสิทธิประโยชน์ในนั้นได้เลยนะคะอย่างเช่นเจ็บป่วยทันตกรรมนะคะทดแทนขาดรายได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็คลอดบุตรสงเคราะห์บุตรยื่นในนั้นได้เลยจะมีเมนูรายการให้เลือก
อืม ค่ะ
ว่าแล้วก็ถ้าแนบเอกสารหนังสือบัญชีธนาคารก็สามารถแนบในนั้นได้ แล้วข้อมูลจะมาที่ประกันสังคมเราจะต้องตรวจสอบเอกสารก่อนด้วยพอวินิจฉัยไปเสร็จแล้วเราอนุมัติในระบบเขาก็สามารถตรวจสอบใน ตัว e-service ตัวนั้นได้เลยมันจะมีรายการบอกว่าตรวจสอบประวัติการทำธุรกรรม ก็ดูในนั้นได้ว่าเรื่องอนุมัติและจ่ายเงินให้เข้าวันที่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะก็คือในการทำเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ไม่ต้อง walk in นะคะสะดวกรวดเร็วทางออนไลน์ได้เลยแล้วก็สามารถเลือกหัวข้อได้ว่าสิทธิประโยชน์ของเราในแต่ละอันที่เราต้องการที่จะร้องขอเข้าไปเป็นเรื่องอะไรแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ยื่นเอกสารให้ครบรอผลตรวจสอบแล้วก็ตอบรับกลับมาอ้าวแปลว่าปัจจุบันนี้คือสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
ค่ะ หาก หากเอกสารไม่เรียบร้อยเนี่ย ทางเราจะโทรประสานไป
โดยตรงนะคะ
ว่าขออะไรเพิ่มเติมค่ะ
อืมค่ะก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ใช่
คราวนี้มาดูกันค่ะในเรื่องของการประกันตนถ้าพูดถึงในเรื่องของประกันสังคมต่างๆก็จะมีตัวเลขขึ้นมาละเป็นมาตราต่างๆใช่ไหมคะ
อืม
หลายคนอาจจะสงสัยแบบว่าได้ยินมีมาตรา33มาตรา39แล้วก็มีมาตรา40ในแต่ละมาตราวันนี้อยากไขข้อข้องใจให้พี่น้องประชาชนเลยนะคะว่าแต่ละมาตราเหมาะสมกับใครบ้างนะคะใครทำงานยังไงเข้าสู่มาตราไหนเพื่อที่บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเข้าทำงานเนาะจะได้ เข้าไปทำของตัวเองให้ถูกต้องจะได้มีสิทธิ์มีประโยชน์ที่ได้รับด้วย
ค่ะ
ได้ค่ะ ก็ในส่วนของผู้ประกันตนของเรานะคะ จะมีทั้งหมดมีอยู่2ประเภท
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเรียกว่าผู้ประกันตนภาคบังคับกับภาคสมัครใจค่ะ
อือฮึ
ผู้ประกันตนภาคบังคับก็คือผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างในสถานประกอบการนะคะเป็นจะอยู่ในองค์การจะอยู่ใน สถานขององค์การของรัฐเนาะ
ค่ะ
สถานหรือว่าจะเป็นของเอกชน พวกบริษัทห้างร้านต่างๆหรือแม้
ที่เขาต้องให้เราทำ
ค่ะที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1คนขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายของชำต่างๆ
อืม
ที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คนขึ้นไปค่ะ
มีหลักแหล่งที่แน่นอนอืม
อ๋อค่ะ
ก็ต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคมให้ลูกจ้างภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างเข้าทำงานอันนี้เรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตรา33คือภาคบังคับ
อืม อืมภาคบังคับ
ตามกฎหมายบังคับเอาไว้ว่าตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ.
อืม ไม่ได้จับสาร
2533นะคะ ก็บอกว่าเมื่อมีลูกจ้างแต่1คนขึ้นไปให้ขึ้นทะเบียนภายใน30วันอันนี้คือภาคบังคับจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็ผู้ประกันตนภาคสมัครใจ
ค่ะ
ซึ่งภาคสมัครใจเราก็จะแบ่งเป็น2อย่าง2มาตรามาตรา39กับมาตรา40ในมาตรา39ก็คือคนที่เขาออกจากผู้ประกันตนมาตรา33ไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะถ้าเมื่อออกจากระบบการประกันสังคมมาตรา33คือลาออกจากสถานประกอบการไปแล้วอยากจะสมัครส่งต่อตัวเองใช้สิทธิประกันสังคมต่อเนื่อง ก็สมัครส่งต่อตัวเองตามมาตรา39ภายใน6เดือนนับตั้งแต่ออกจากงานค่ะ การคุ้มครอง
ภายใน ภายใน6เดือนแค่นั้นภายใน6 เดือนค่ะ
ภายใน 6 เดือนเพราะเราจะคุ้มครองกรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพได้ตายต่ออีก6เดือนดังนั้นถ้าเกิดผู้ประกัน
ค่ะ
อืม
ตนอยากใช้สิทธิ์ต่อก็คือให้มาสมัครภายใน6เดือน
ค่ะ
เมื่อสมัครแล้วการคุ้มครองก็จะต่อเนื่องเงินชราภาพก็เก็บออมรวมกัน
อืม ค่ะ
นี่คือมาตรา39และอีกประเภทหนึ่งก็คือสำหรับผู้แรงงานอิสระค่ะ
มาตรา
ค่ะ
จะเป็นมาตรา40
40
ค่ะ
ซึ่งมาตรา40ก็คือคนที่ไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมมาก่อน หรืออาจจะเคยอยู่แต่ออกจากงานเกิน 6 เดือน
เกิน6 เดือนไปแล้ว
ค่ะเมื่อมาสมัครก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 การคุ้มครองมันก็จะไม่เหมือนกับมาตรา 39 กับ 33 ก็จะเป็นอีกกองไปเลย
อ๋อ 39นี่จะเหมือนกับ33 เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะต่อเนื่องจาก 33
ยกเว้นว่างงาน กรณีว่างงานมาตรา 33 จะคุ้มครองทั้งหมด 7 กรณี นะคะเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายสงเคราะห์บุตรชราภาพและว่างงานส่วนมาตรา 39 จะยกเว้นว่างงานอย่างเดียว ที่ไม่คุ้มครองนอกนั้นเราคุ้มครองเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะส่วน40จะไม่เหมือน39แล้วก็ 33แตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ใช่ 40 นั้นสำหรับคนที่ทำงานอาชีพอิสระ ไม่ได้อยู่สถานะเป็นมาตรา 33 หรือ 39 นะคะ ก็สามารถเป็นคนไทยหรือว่าคนบนพื้นที่สูงที่มีรหัส 067 สามารถสมัครได้นะคะทำงานอาชีพอิสระเราเน้นตรงนี้ด้วยนะ
รหัส 067นี่คือ
ค่ะ คนบุคคลพื้นที่สูงอะค่ะเขาจะมีใบ บัตรไม่มีสัญชาติไทยอะค่ะ
อ๋อ
เขาจะถือบัตรที่ไม่ผู้ของผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยจะ
ค่ะ สัญชาติไทยอะค่ะ
คือ
ขึ้นต้นเลขด้วยเลข
อ่า
0เลข 6 และเลข
ค่ะ
7
คืออย่างเราก็บัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่มีบัตรประชาชนบัตรของเขาจะขึ้นต้นเลขแรกก็คือ0
ใช่ใช่
6หรือ 7 ไม่ใช่067เรียงกัน 3อันนะคะ
067 ค่ะ ไม่ใช่ 06
ค่ะแล้วแต่ว่าใครจะเป็น0เป็น 6หรือว่าเป็น7
หรือ 7 ใช่ ใช่ค่ะ
กลุ่มนี้จะ
สามารถสมัครมาตรา 40 ได้
ค่ะ
อันนี้มาตรา 40 เนี่ยมันจะมีการคุ้มครองอยู่3สามารถสมัครเลือกได้3ทางเลือก
ค่ะ
ทางเลือกแรกเนี่ยจะจ่าย70 บาทคุ้มครอง3กรณีทางเลือกที่2เนี่ยจ่าย100 บาทคุ้มครอง4กรณี
ค่ะ
ทางเลือกที่3จ่าย300คุ้มครองทั้งหมด5กรณีต่างกัน
อืม ค่ะ
นะคะตัวเงินต่างกันสิทธิประโยชน์การคุ้มครองก็ต่างกัน
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอ3กรณีแรกเลยว่าคุ้มครองอะไรบ้างทั้ง3แบบเลยค่ะ
กรณีแรกที่จ่าย70นะคะ
ค่ะ
จะคุ้มครองเรื่องกรณีชดเชยการขาดรายได้เวลาเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุกรณีที่2คือกรณีทุพพลภาพ
ค่ะ
นะคะกรณีที่3คือกรณีตายค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขค่ะก็เบิกได้ตามสิทธิ์ที่ตัวเองนำส่งเงินสมทบตามเงื่อนไขที่เกิดขึ้น
อ่ะ 100 บาทนะคะอันไหนเพิ่มเติมขึ้นมา
เพิ่มเติมคือนอกจาก3ตัวแรกแล้ว3กรณีแรกก็จะมีบำเหน็จชราภาพ
ค่ะ อืม
จะ เก็บออมไว้50 บาทที่รัฐมีอุดหนุนให้ด้วยก็เพิ่มมา50
ค่ะ
บาทตรงนี้ค่ะ
ก็คือมีเงินสมทบจากภาครัฐ50 บาทเก็บออมของตัวเอง50 บาทเป็น 100 บาท
ใช่ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ100 รัฐอุดหนุนให้ด้วย50
ค่ะ
บาทจะเป็นเงินออมบำเหน็จชราภาพเดือนละ50
อ๋อ
บาท แต่ละคนอาจจะออมเพิ่มได้ด้วยเก็บเงินของตัวเองได้อีกจ่ายได้ไม่เกินเดือนละ 1,000 บาท การส่งเงินสมทบส่งเดือนละ 100นะคะแต่จ่ายล่วงหน้าได้ไม่เกิน12เดือนค่ะ
คือทางก้อนเลยก็1,200ก็ได้
ใช่ค่ะใช่
ก็ได้แค่นั้นก็คือเหมือนกับว่าเราเตรียมเงินเอาไว้แล้วก็จะคุ้มครองแล้วก็รัฐก็จะใส่รายเดือนให้เรา
ค่ะเราก็ตัดเป็นจ่ายเงินสมทบเป็นประจำเดือนค่ะทุกเดือน
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอันสุดท้าย300บาทใช่ไหมคะมีความแตกต่างยังไงกับสองแบบแรกคะ
ค่ะ 300 บาทเนี่ยพอจ่ายมาแล้วเนี่ยรัฐจะอุดหนุนให้ด้วยอีก150 บาทจะเป็นเงินบำเหน็จเก็บไว้เดือนละ150 บาท ทุกๆเดือนที่นำส่งเฉพาะเดือนที่นำส่งนะคะเดือนไหนไม่นำส่งลืมส่งเราไม่ตามหนี้
อืม ค่ะ
แต่เราจะเคลมสิทธิ์ในแต่ละกรณีเราจะมีเงื่อนไขของระยะเวลาการนำส่งเงินกำหนดไว้ค่ะ
อ๋อนั่นหมายความว่ากรณีที่ไม่ตามหนี้ถ้าเกิดคุณลืมขาดส่งไปถ้าเกิดเราว่างงานขึ้นมาหรือว่าเราเจ็บป่วยขึ้นมาสิทธิ์บางอย่างอาจจะไม่ครอบคลุม
ใช่ใช่ต้องดูว่าสมมติว่าอย่างกรณีเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเขามีเงื่อนเวลาบอกไว้ว่าต้องส่งครบ3 เดือนภายใน4 เดือนสมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมต้องนับถอยหลังกันยา
ค่ะ
สิงหากรกฎามิถุนา
ค่ะ
ว่าใน4 เดือนนี้คุณส่งครบ3 เดือนไหมอาจจะลืมส่งไป1 เดือน อย่างเงี้ยค่ะถ้าครบก็สามารถยื่นได้
อืม ย้อนหลังได้ไหมคะบางทีลืม
ย้อนหลังได้ค่ะ
ได้นะคะ
หมายถึงการจ่ายเงิน
ไม่เกินกี่ปี
การจ่ายเงินย้อนหลัง
เหรอคะ
อ๋อย้อนหลังไม่ได้แต่
จ่ายไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เบิกสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมันถ้าลืมเบิกเงี้ยย้อนหลังได้ถ้าในได้รับความคุ้มครองในระยะเวลาช่วงนั้น
อ่า ค่ะ
คือมาตรา 40 เราจะไม่ถือว่าผู้ประกันตนเป็นหนี้หากขาดส่งในเดือนไหนดังนั้นเมื่อเขาลืมจ่ายเราก็จะไม่ไปทวงหนี้เขาเขาก็ไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเพียงแต่ว่าการจะเกิดสิทธิกรณีต่างๆอย่างกรณีเจ็บป่วยหรือ ทุพพลภาพอะไรต่างๆมันจะนับเดือนนะคะเวลาจะใช้สิทธิ์แต่ละอย่างมันจะนับเดือนว่าในระยะเวลา4 เดือนมีส่งเงินสมทบถึง3 เดือนไหมถ้าถึงก็ใช้สิทธิ์ได้แต่ถ้าไม่ถึงก็จะใช้สิทธิ์ไม่ได้ในช่วงนั้นไป
อืม แล้วจำเป็นไหมคะว่าในการนับเดือนเนี่ยจะต้องเป็นเดือนที่ติดต่อกันด้วย
ไม่จำเป็น
แต่อย่างเจ็บป่วยมันดูแค่4 เดือนเนี่ยค่ะมันก็เท่ากับใน4
อืม
เดือนเนี่ยมันขาดได้แค่เดือนเดียว
อืม
ค่ะถึงจะไม่ต่อเนื่องก็เหมือนกับต่อเนาะ
ใช่ไหม
ค่ะทีนี้ที่ขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องของที่ว่ารัฐสมทบอะไรเงี้ยนะคะปกติทางเลือกหนึ่งเนี่ยผู้ประกันตนต้องจ่ายจริงๆคือ100
อืม
บาท
ค่ะ
รัฐสมทบมา30เราเลยต้องผู้ประกันตนเลยจ่ายแค่
70 บาท
70ค่ะส่วนทางเลือก100 บาทก็คือผู้ประกันตนจริงๆต้องจ่าย150แต่รัฐจะสมทบ50 บาทผู้ประกันตนเลยจ่ายแค่100
อืม
แล้วก็ทางเลือก3ที่บอกว่าจ่าย300อะค่ะผู้ประกันตนจริงๆต้องจ่าย450
ค่ะ
บาทรัฐสมทบให้150เขาเลยจ่ายแค่300อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ก็เป็นเหมือนกับ ยอดเงินใหญ่เต็มจริงๆก็คือบวกกับที่รัฐสมทบไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของทางเลือก3กับทางเลือก2และทางเลือก1นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือค่าทำศพค่ะอย่างทางเลือก1กับทางเลือก2เนี่ยค่าทำศพจะได้แค่
อืม
25,000 แต่ถ้าเลือกจ่ายทางเลือกที่3ก็จะได้ค่าทำศพอยู่ที่
ค่ะ
50,000 บาท
อ๋อขึ้นอยู่กับเงินประกันที่เราจ่าย
ใช่ ต่างกันใช่ค่ะ
ไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่าทำศพก็น้อยหน่อยถ้าเกิดเลือกในรูปแบบ2รูปแบบแรก
ใช่ค่ะ
แล้วเลือกเงินก้อนใหญ่ก็ 300 บาทก็เงินทำศพ50,000 อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ เงินออมก็ จากเดิมทางเลือกที่2ออมแค่50พอปรับไปเป็นทางเลือก3ก็ออมไปอีกครึ่งหนึ่งก็
ค่ะ
150
คือ150ค่ะ
ค่ะ
ค่านอนโรงพยาบาลค่าทดแทนการขาดรายได้นะคะกรณีนอนโรงพยาบาลหรือค่าหยุดงานกรณีแพทย์สั่งให้หยุดพักงานนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้ปีหนึ่งทางเลือก3อยู่ที่90วัน
อื
ทั้งปีค่ะแต่ถ้าทางเลือก
ม
ทางเลือกสอง
1กับ2 ก็ได้แค่30วัน
ค่ะซึ่งก็เป็นระยะเวลาต่างกันตามยอดเงินน่ะเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้ค่ะสำหรับแรงงานนอกระบบหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่อยากจะเข้าสมัครในมาตรา
ใช่
40 นะคะ
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนวิธีการทำเข้าไปที่ไหนตรวจสอบเอกสารอะไรยังไงยื่นอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของการสมัครมาตรา 40 นะคะ เราจะมีช่องทางให้สมัครไม่ยากเลยตอนนี้จะมีแบบออฟไลน์กับออนไลน์
ค่ะ
พูดออนไลน์ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะ
ออนไลน์ก็เข้าสู่ระบบโดยการเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมเลยค่ะ
ค่ะ
www.sso.go.th ค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบโดยการสมัครสมาชิกก่อน เมื่อสมัครสมาชิกอะค่ะ เขาก็จะให้เรากำหนดรหัสผ่าน รหัสผู้ใช้ รหัสผ่าน โดยรหัสผู้ใช้ก็คือเลขบัตรประชาชน ส่วนรหัสผ่านก็คือผู้ประกันตนกำหนดเอง
เหมือนใส่พินเลขอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเมื่อสมัครไปแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะมีส่งOTP
คิดขึ้นมาค่ะ
มาให้ค่ะก็สมัครทำการสมัครซึ่งการสมัครก็ไม่ได้ยากเข้าไปสู่เมนูสมัคร
ค่ะ
อืมสมัคร
ค่ะ แล้วก็ใช้แค่บัตรประชาชนเหมือนการยืนยันตัวตน
ตรงคำว่าผู้ประกันตนไปเข้าไปในนั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดเอกสารตามที่
ให้เขาให้กรอกในนั้นใช่ค่ะ
ให้กรอกเข้าไปเลย
ค่ะวิธี
แล้วก็กดตกลง
มีการแนบเอกสารออนไลน์ไหมคะ
สมัคร
ไม่เลยค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่
อ๋อ
สมัครอย่างเดียวแค่กรอก
ต้องแนบ
ทีนี้ช่องทางนี้แล้วมันจะมีช่องทางในเว็บไซต์ของประกันสังคมที่มันมีรายการคำว่าลงทะเบียนผู้ประกันตนสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 ในนั้นมันจะมีแถบสี่เหลี่ยมสามารถไปเลือกรายการในนั้นได้เลยหรือในช่องทางของแอปของประกันสังคมแอป
ค่ะ อ๋อ
SSO Plus นะคะ
ค่ะ
SSO Plus ในนั้นก็จะมีเมนูที่รายการให้เลือกว่าสมัครมาตรา 40 ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในนั้นก็จะมีให้กรอกค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วอีกทั้งใน เว็บไซต์ของประกัน LINE Official ของประกันสังคมนะคะมันก็จะมีรายการเมนูที่บอกเหมือนกันว่า
ค่ะ
สมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถสมัครในนั้นได้หรือแอปทางรัฐ
อืม
ก็จะเข้าแอปทางรัฐก็จะเข้าไปเลือกของประกันสังคมในนั้นก็จะมีตัวสมัครได้เช่นกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางการสมัครออนไลน์นี่ก็คือได้หลายช่องทางมาก ส่วนกรณีบางท่านไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือออฟไลน์
คือสำนักงาน
ค่ะก็จะไปที่เซเว่นค่ะเซเว่
ค่ะ
เซเว่นด้วย
นเอาบัตรประชาชนไปสมัครหรือก็สมัครที่สำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่งทั่วประเทศ
หรือธกส.
ธกส
อ๋อก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น บัตรประชาชนของเราใช่ไหมคะบอกเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าสมัครประกันสังคม
ใช่ค่ะใช่ ใช่
ค่ะ
นานไหมคะทำ
ไม่นานค่ะนิด
แป๊บเดียวเนาะ
ของเซเว่นแป๊บเดียวค่ะแค่เอาบัตรประชาชนไปเขาคีย์ให้แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย
เดียวแป๊บเดียว
อ๋อแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นธกส
ที่เคาน์เตอร์เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ สำนักงานประกันสังคมของแต่ละจังหวัดก็สามารถที่จะเดิน
ใช่ใช่
ใช่
walk in เข้าไปได้ด้วยนะคะเอาละค่ะค่ะ
ค่ะแล้ว มีเครือข่ายอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เครือข่ายของประกันสังคมเนี่ยก็จะเป็นเครือข่ายที่อาจจะเป็นพวกกลุ่มอาสาสมัครแรงงานด้วยหรือเขาก็จะสมัครเป็นเครือข่ายประกันสังคมต่างหากตรงนี้เขาจะให้คำแนะนำและสอนวิธีการเข้าสมัครในมือถือได้ค่ะ
ซึ่งก็สามารถช่วยพี่น้องประชาชนบางคนเข้าไม่ถนัดเนาะเราจะไปเจอเขาได้ที่ไหนคะ
เราจะมีรายชื่ออยู่ต้องโทรศัพท์ไปสอบถามอีกทีนึงค่ะเพราะว่ามันจะมีอาจจะไม่ทุกอำเภอแต่ถ้าเป็นอาสาสมัครแรงงานเนี่ยจะทุกอำเภอเขาก็จะทราบเช่นเดียวกันค่ะ
หมายถึงประชาชนก็จะต้องโทรไปที่
ประกันสังคมก็ได้ค่ะว่าแต่ว่าจะเป็นพวกอสม
อืม
เขาเรียกว่าพวกกลุ่มอสมก็จะพอทราบอะค่ะว่าใครเป็นอาสาสมัครแรงงานบ้างค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อทางกลุ่มอสมอีกช่องทางหนึ่งว่าเพื่อที่จะเชื่อมไปถึงอาสาสมัครของประกันสังคม
ให้คำแนะนำได้ เขาจะสวมหมวกหลายใบ
มาเชื่อมเรา
บางทีก็เจอกันค่ะ
อ่า โอ้ดีมากๆเลยค่ะคราวนี้ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีตอนนี้มีสิทธิพิเศษหรือกิจกรรมอะไรที่จะช่วยเหลือพี่น้องในเรื่องของการสมัครเข้าสู่มาตราประกันสังคมแต่ละแบบนี้ไหมคะ
ตอนนี้เรามี เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะเฟซบุ๊กอะค่ะ
ค่ะ
ที่ของสำนักงานสามารถไปดูรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนเราจะมีคลิปวิดีโอที่จัดทำขึ้นนะคะว่าจะสมัครมาตรา 40 ได้อย่างไรแล้วเวลาสมัครแล้วมีช่องทางไหนที่จะส่งเงินสมทบได้บ้างเราก็จะมีบอกหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เจอเราก็สามารถจะดู
ค่ะ
ในข้อมูลในนั้นหรือสอบถามเข้าไปในนั้นได้เลยอะค่ะทางเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้อยู่ด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ
นะ
ตรงหัวหน้าเราก็จะมีในเรื่องของการออกโครงการ SDU ออกหน่วย
ใช่
อืม
เคลื่อนที่ค่ะไปตามตลาดนัดไปตามอำเภอต่างๆเราก็จะมีอยู่ประจำ
อย่างที่หัวหน้าไปมา ค่ะ
ค่ะก็เหมือนลงถึงพี่น้องประชาชนได้โดยตรงเลยเพราะบางทีอาจจะไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารทางด้านออนไลน์ต่างๆแบบนี้ก็
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
สามารถที่จะประชิดตัว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใครไม่มีก็เข้ามาสมัครกับเราได้เลยมีไหมคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วมีคนเข้ามาสมัคร
ใช่ มีค่ะ
มีค่ะหัวหน้าไปมา
ล้นหลาม
เราเพิ่งออกไปไม่ ช่วงตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยเราออกไป
อืม
2-3 แห่งแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์กับประชาชนเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับก็คือสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พี่น้องประชาชนในคนไทยของเราอ่ะควรที่จะพึงมีพึงได้นะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้หัวหน้านะคะฝากข้อแนะนำถึงพี่น้องประชาชนนะว่าสำหรับการรักษาสิทธิ์ของตัวเองอะค่ะสิทธิประโยชน์ที่เราควรมีกับสิทธิ์ที่เราควรรักษาเอาไว้นะคะเราควรที่จะต้องทำอย่างไรบ้างสำหรับในระบบประกันสังคมค่ะ
บางท่านเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองอ่ะ มีสิทธิ์อยู่ที่เคยส่งเงินสมทบไว้ทำงานมาแล้ว 2-3 ปีลืมไปแล้วออกมาทำงานอาชีพอิสระ
ค่ะ
แล้วก็ลืมตัวเองว่าตัวเองเคยมีส่งเงินสมทบไว้สามารถเข้าไปตรวจสอบกับเว็บไซต์ สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้หรือไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของประกันสังคมที่สมัครเป็นสมาชิกผู้ประกันตนดูได้เลยว่าตัวเองอ่ะมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่ทราบมาติดต่อที่สำนักงานมาดูได้อะค่ะทางเราก็จะบอกว่ามีทั้งเงินสมทบอยู่ได้บำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนะคะ มีดอกผลอยู่เท่าไหร่เราก็จะได้ทำเรื่องเบิกถ้าคุณอายุครบ55ปีบริบูรณ์ถือว่าเงื่อนไขของการที่จะมีสิทธิ์มาเบิกเงินชราภาพต้องสิ้น มี2ตัวคือ
ค่ะ
สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างหรือการสิ้นสภาพการเป็นประกันตน2อายุครบ55ปีบริบูรณ์
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เคยทำงานตั้งแต่วัยรุ่นเลยแล้วเคยส่งเงินมาแล้วลืมไปแล้วปัจจุบันเนี่ยสมมติ54แล้วหรือบางคนใกล้55หรือบางท่านอาจจะเกษียณแล้ว
ใช่ ใช
ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ไม่มีตัดเงินอายุเกินอย่างนี้ไม่มีนะคะ
่ ค่ะไม่มีค่ะ
รายละเอียดก็คือบัตรประชาชนของเรา นะคะ
ใช่ค่ะใช่
กรอกเข้าไปดูได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเว็บไซต์ของทางสำนักงานประกันสังคมนะคะซึ่งถือว่าตรงนี้เป็นสิทธิ์ที่เราควรที่จะคอยเช็คเนาะแล้วก็ดูว่าเป็นสิ่งที่เราควรได้ด้วยนะคะบางท่านอาจจะลืมก็ต้องบอกว่าเป็น
จ้ะ
สิ่งดีๆแหละที่วันนี้ท่านมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะหลายท่านอาจจะหลงลืมไปเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากที่จะสมัครในไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 ทำงานอันนี้สมัครอยู่แล้วนะคะหรือว่า 39 40 40 นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้แล้วก็มีหลากหลายช่องทางเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ